สวัสดีครับผม อยู่กับเรานะครับในช่องพลายทองเงินนะครับ วันนี้ผมมาหลุดคลิปนะครับที่บ้าน พลายบัวบานและก็เจ้ไพบูลย์นะครับผม ก็เลยได้มีโอกาสครับก็เลยมาถ่าย บัวบานกับเจ๊ไพบูลย์ให้ดูนะครับผม ที่เราต้องใส่ปลอกขาไว้ครับไม่ใช่ทรมานหรือทารุณกรรมสัตว์นะครับผม เพราะว่าป้องกันอันตรายนะครับผมจาก โซ่ขาดมาจะได้ไม่ไปกินของชาวบ้านนะครับผมและก็ ป้องกันจากการสูญเสียนะครับผม วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ชมกันครับช่วงบรรยากาศ ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ควานยังไม่ได้มาเก็บมูลช้างเลยนะครับผม มูลช้างก็ยังเหลือเต็มนะครับผม เพราะว่าอะไรครับผม เพราะว่าวันนี้ครับ ควานเจมโป๊ะบอกว่า ถามควานเสือควานสิงว่าเจมโป๊ะ ลาไปหนึ่งวันนะครับผม เพราะว่า ลูกสาวไม่สบายครับก็เลย จะพาลูกสาวไปหาหมอนะครับผม วันนี้ก็เลยยังไม่มี ควานยังมาเก็บมูลช้างนะครับผม นี่ครับ ครับ คุณจำโป๊ะนะครับ แกครับเป็น คนฝึกช้างดีมากนะครับผม ที่พ่อใหญ่เรา รู้ครับก็ เสนรู้ก็คุณแจมโป๊ะนี่แหละครับเป็นคนฝึกให้นะครับผม พ่อใหญ่เราครับมาใหม่ๆก็ ไม่ค่อยจะรู้อะไรสักหน่อยครับ ก็เลยให้คุณแจมโป้นี่แหละครับ เป็นคนหัดให้นะครับ ทั้งสองเชือกครับเพราะว่า ช้างของผมมีสองเชือกครับเชือกแรกก็คือ พลายคำแสนนะครับ ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วครับ พลายคำแสนก็ได้คุณแจมโป้นี่แหละครับเป็นควานฝึกให้ครับ ฝึกเก็บ ของนะครับ ฝึกทุกอย่างแล้วก็ฝึกนั่งงาด้วยครับพลายคำแสนของเราครับผม อายุก็ประมาณห้าสิบหกสิบปีห้าสิบหกสิบปีแล้วครับผม แกก็เลยเสียชีวิตนะครับผมเพราะว่า ฟันเขาไม่ไม่มีนะครับผม ตอนที่เขาตายนะครับผม เหลือฟันอยู่ซี่เดียวครับ เขาก็เลยไม่ค่อยมีฟันกินอาหารกินอาหารไม่ค่อยได้ก็เลย เสียชีวิตไปนะครับ และผมก็ได้ ไปซื้อเชือกใหม่มานะครับก็คือ พลายทองเงินทุกวันนี้นะครับผม คุณแจมโป้นี่นะครับเป็นคนฝึกให้ พลายทองเงินของเราได้ เก็บเงินแล้วก็นั่งงาได้นะครับผมและผมก็ ฝึกหัดมาเรื่อยๆนะครับผม พอหัดมาประมาณ หลายเดือนก็ เขาทำไม่ค่อยได้ แบบที่เราต้องการแล้วก็เลยให้คุณหมึกนะครับ คุณหมึกก็เคยผ่านการฝึกช้างมาเยอะเหมือนกันนะครับก็เลยให้เขาฝึก เสริมให้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เขาก็ทำดีกว่าเก่านะครับผมมาถึงทุกวันนี้นะครับ และผมก็ ฝึกมาเรื่อยถึงทุกวันนี้นะครับผม นี่ครับประวัติของคุณแจมโป้ครับเป็นควาน ของ พลายบัวบานแล้วก็ เจ๊ไพบูลย์ทุกวันนี้นะครับผม ประวัติของคุณแจมโป้นะครับ โอ้ครับบัวบานครับ ถึงแกเป็นคนฝึกช้างเก่งมากครับแจมโป้ครับ ประสบการณ์โชคโชนครับเคยไป เลี้ยงช้างที่ประเทศญี่ปุ่นมาครับคุณเจมโป้ไม่ธรรมดานะครับผม วันนี้ว่าจะมาสัมภาษณ์เจมโป้หน่อยนะครับก็เลย ไม่ได้สัมภาษณ์แกนะครับเพราะว่าแกพาลูกไปหาหมอนะครับผม วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายให้ชม พลายบัวบานนะครับผมนี่นะครับตอนนี้นะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ ชมกันนะครับผม แน่นั่นแน่ครับผม มีการโยกโรงเรียนด้วยนะครับ ธรรมดาเสียไหนครับ บัวบานครับ นั่นแน่อันแน่ ไม่เกรงใจโรงเรียนเลยนะครับดูครับ ครับ อ่าสวัสดีครับหน่อยแล้วบัวบาน ครับเสียงดังหน่อยแล้ว เอาเลย เสียง สุดยอดมากเลยครับ โอเคสุดยอดเลยครับบัวบานครับเก่งมากครับ นะครับ ชูงา ให้เราดูครับนั่นแน่ นั่นแน่อะ อ๋อ นะครับ วันนี้ก็ มาถ่ายให้ชมกันนะครับผม เพราะว่าไม่ได้มาถ่ายให้ชมนานแล้วนะครับ นี่ก็มีโอกาสพอดีนะครับผม ครับ นอนลงหน่อยนอนลงนอนลงเหรอ นอนลง ลง อ่าแน่ อะไรครับ สุดยอดครับมีการโยกเราด้วยนะครับผม เอาเอา เอา เอาเอาเอาโชว์สเต็ปครับดีครับโชว์สเต็ปครับสุดยอดเลยครับ โชว์สเต็ปใส่โรงเรียนนะครับ เอาครับ อ่า โชว์สเต็ปเลยครับ เกรงใจโรงเรียนน้อยบัวบาน ไม่เกรงใจโรงเรียนเลยนะครับ โชว์สเต็ปเต็มที่เลยครับดูครับ อ๋อ หันคนมาละ เดี๋ยวเราจะไปจับก้นบัวบานหน่อยโอ้ บัวบานให้จับครับ ไปจับจับก้นบัวบานหน่อยบัวบานให้จับครับมาจับมือหน่อยอ่ะ จับมือหน่อย แขนลุงเล่นหน่อย เออ เขียนด้วย เขียนด้วย โอ้สุดยอดมาเลยครับใช่มากเชื่อฟังเราครับผม <laughs> อ่าแน่นั่นแน่ ครับ วันนี้มาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูกันนะครับผม อืม ดูครับ อ่าความน่ารักความ สนของเจ้าบัวบานนะครับผม โอ้น้ำลายเต็มหน้าผมเลยครับ โอ้น้ำลายเต็มหน้าผมเลยครับ เต็มกล้องเลยนะครับ เจ้ไม่บุเจ้ไพบุญว่าโอ้ทำอะไรเรียนเรียนใจโรงเรียนน้อยนั่นน่ะ ไพบุญแม่ ไพบุญยืนดูนะครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อใส่หัวเลยใส่หัวใส่หัวเลย ใส่หัวเลย ใส่หัวเลยเต้นหน่อยเต้นหน่อยเลย เต้นเลย เต้นเมื่อวานเต้นเลย เออเต้นเลยเต้นเต้นเลยเต้นเต้น เต้นเลยเต้นเต้น เออเต้นเลยเต้น เออเต้นเต้นสุดยอดสุดยอดเลยเออสุดยอดเลยครับเต้นเลยเต้น เต้นเร็วมาเต้นละ เต้นหน่อยเลย เต้นหน่อยแล้วโอ้สุดยอดครับสุดยอดครับโอ้ดูบานเต้นครับสุดยอดเลยครับ เต้นหน่อยเลยเต้นหน่อย เต้นหน่อย โอ้สุดยอดครับสุดยอดเลยครับโอ้สุดยอดครับเชื่อฟังคำสั่งแล้วครับ ดีมากเลยครับสุดยอดเลยครับโอ้โหครับดูครับ อ๋อ อ๋อโอ้สุดยอดเลยครับเต้นครับดูท่าเต้นบัวบานท่าใหม่ครับ สุดยอดเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมดูครับท่าเต้นบัวบานครับ สุดยอดเลยนะครับ โอ้ครับ โชว์งาด้วยนะครับดูครับโอ้เต้นท่าเต้นใหม่ครับผมบัวบานครับ เอามาลิกิงกองเริ่มลิกิงกองหน่อย เสียงแล้วครับเนี่ยนี่ครับ เอฟ ซี หน่อย สนใจแล้วครับผม อ๋อครับโอ้ครับดูครับดูครับ สุดยอดเลยนะครับ คุณเสกคุณมาจากบัวบานหน่อยคุณเสกเนี่ยนี่ควานเสกครับ
เจ้าถอดสร้างอยู่ที่ไหน
ฮะ
เจ้าถอดสร้างอยู่ที่ไหน
โทษสร้างยัง ใส่โทษตัวไหน
ถอดสร้างอยู่ไหน
เอาบัวบานนะ ไม่ได้โทษ เขาไม่ได้ใส่ดิล่ะ เนียน อันนี้นะครับเป็นควานเสกกำลังมาครับ ช่องเสก เสกไปไหนมาไม่เห็น ไปไหนมา
ไปเที่ยวมา
อ๋อคุณจับบัวบานได้ไหม
ไม่ได้
ใช่เหรอ อ๋อ ครับนึกว่าจำได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ครับผม กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ในช่องพลายทองเงินนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม